อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปเนี่ยใครเป็นคนแต่งเอาไว้ มันถูกแต่งเอาไว้แต่ไม่ใช่พุทธวจนะนี่ เรื่องอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปเนี่ยโยม มันมาจากชาดกที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ในปัญญาสชาดกเป็นชาดกที่20ใน50กว่าชาดก นี่กรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยได้อธิบายตรงนี้ไว้ ดังนั้นกรมพระยาดำรงเราก็ไม่รู้จักเกิดไม่ทัน และท่านก็ไม่รู้หรอกว่าปัจจุบันนี้มันจะมีการทำอะไรบ้างท่านก็เล่าเอาไว้ นั้นชาดกเรื่องนี้เรียกว่าวัดตังคุลีราชชาดก กล่าวถึงการสร้างพระพุทธรูปไม้แก่นจันแดงของพระเจ้าปเสนทิโกศล บอกถ้าว่าพระผู้มีพระภาคไม่ประทับอยู่เราจะได้อะไรเป็นตัวแทนของพระองค์ในการกราบไหว้นี่เขาแต่งเองทั้งนั้นเลยเห็นนะเนี่ยแบบที่โยมเขียนถามมาเนี่ย เราจะเอาพระพุทธเจ้ารูปปั้นเป็นตัวแทนอะไรอย่างนี้ เมื่อกลับมาจึงดำริว่าเราจะสร้างพระพุทธปฏิมา เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จกลับมาแล้วจึงเข้าไปกราบทูลขออนุญาตพระผู้มีพระภาคก็ทรงอนุญาต เมื่อสร้างเสร็จแล้วแล้วมาทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าเสด็จไปชมพระพุทธปฏิมา แล้วทูลถามว่าผู้ใดสร้างพระพุทธปฏิมาจะได้นิสงส์ผลอย่างไรพระศาสดาจึงตรัสบอกนิสงส์โดยประการต่างๆว่า ผู้ที่ได้สร้างพระพุทธปฏิมาจะเป็นบุรุษก็ตามสตรีก็ตามสร้างด้วยดินเหนียวหรือศิลาก็ตาม สร้างด้วยโลหะและทองแดงก็ตามสร้างด้วยไม้และสังกะสีดีบุกก็ตามสร้างด้วยรัตนะและทองเงินก็ตามผู้นั้นจักได้นิสงส์พ้นที่จะนับประมาณเมื่อพระพุทธปฏิมาประดิษฐานอยู่ในโลกตราบใด โลกก็ชื่อว่าไม่ว่างเปล่าจากพระพุทธเจ้าตราบนั้นพระพุทธปฏิมานี้ได้ชื่อว่ายังพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นถาวร ผู้ที่ได้สร้างก็จะมีแต่ความสุขเป็นเบื้องหน้าแม้ปรารถนาผลอันใดก็จะสำเร็จสมปรารถนาแต่งใหม่ลูดเลย ชาดกแต่งใหม่ แต่งมาประมาณ เมื่อปีพ.ศ. 2000 ถึง 2200 โดยภิกษุชาวเชียงใหม่ เห็นไหม ถึงว่านี่ไงต้องหาหลักฐานที่ผิดมาให้โยมดู ไม่งั้นโยมก็พูดตามกันมาบอกเฮ้ยเขาบอกนะมีอานิสงส์เขาบอกเขานะใคร เนี่ย ก็เขาพูดมาประมาณ500ปีผ่านมานะที่มาที่ไปมีพร้อม การสร้างพระพุทธรูปมีมานานแล้วแต่การ หลักฐานที่เก่าที่สุดที่มีการบอกอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้500ปีที่ผ่านมา เนี่ย
งั้นแสดงว่าถ้าในบ้านของเราเนี่ย ควรจะมีพระพุทธรูปอยู่ไหมถ้าอย่างนั้น
คือตัวพระพุทธรูปก็ปั้นผิดนะโยมพระเจ้าไม่มีผมอ่ะพระพุทธรูปทุกวันนี้ก็ปั้นมีผมหมดเลยอ่ะ แค่ปั้นก็ผิดแล้วอ่ะ ใช่ไหม อาตมาไปถามคนปั้นพระพุทธรูปเนี่ย ไปพบพวกจิตรกรทั้งหลายเนี่ยทั้งวาดทั้งปั้น บอกโยมปั้นและวาดพระพุทธรูปเนี่ย มีผมกันหมดใช่ไหม บอกครับมีผม แล้วตกลงรู้ไหมผู้เจ้ามีผมหรือไม่มีผมไม่มีใครรู้เลยแต่ก็คงจะไม่ใช่หน้าที่ของจิตรกรที่จะไปสาวหาเขาก็วาดตามๆกันมาเรื่อยๆเพราะนั้นจริงๆแล้วก็เลยให้วาดใหม่นะผู้เจ้าไม่มีผมมาโยม เพราะว่า สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาเรียกผู้เจ้าว่าสมณะหัวโล้น ทุกพระสูตรเลย นางพรามณีก็ตามภารทวาชะก็ตาม บอกไอ้พวกสมณะหัวโล้นนี่ภารทวาชะก็ด่ากลุ่มผู้เจ้านะไอ้พวกสมณะหัวโล้นพวกนี้ หรือภารทวาชะก็เห็นผู้เจ้าเดินมาแต่ไกลเขาบอกหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อย นี่เขาว่าผู้เจ้าเราอย่างนี้ เห็นนะ โอ้ยแต่ก่อนเขาโต้วาทะกันทุกคนเป็นศาสดาหมดโยมก็ไม่กลัวใครใช่ไหม ต่างคนต่างประกาศตัวเองเป็นศาสดา แต่ผู้เจ้าก็มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์แต่ไม่แกล้งใคร ล้มวาทะกันด้วยวาทะ ปราบด้วยปัญญา อย่างชฎิลสามพี่น้องเนี่ย ทำฤทธิ์ใส่ผู้เจ้า พ่นควันใส่ผู้เจ้าไม่ตาย ทำน้ำท่วมผู้เจ้าเดินจงกรมบนน้ำยอมดีกว่าเข้าไปคุยธรรมะดีกว่าพอคุยธรรมะปุ๊บโอ้ศรัทธาผู้เจ้า เอาบริขารตัวเองทิ้งหมดเลย บริขารของชฎิลชดงชฎาอะไรต่ออะไรโยนทิ้งลงน้ำหมดเลย นี่ศรัทธาเปลี่ยนขนาดนี้ นี่เรียกว่าศรัทธาจริงเลิกเลยของเก่าเลิกโละหมด ถามว่าเราได้ครึ่งของชฎิลไหมไม่ได้ครึ่งเลยชฎิลเนี่ยโอ้ยบูชาไฟโอ้ย 100% กับไฟเลยนะยึดมั่นเป๊ะพอมาเจอคำสอนพระเจ้าเป็นไงพลิกเลย และคนที่เขาเคยเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอคำสอนพระเจ้าเขาจะศรัทธาแบบโอ้โหมาก เขาก็จะพูดชมเชยพระเจ้าบอกเปรียบเหมือนการหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืด ด้วยหมายว่าผู้มีจักษุเนี่ยจะพอเห็นรูปได้ โอ้โหเขากล่าวทำออกมาไพเราะมากเพราะเขาศรัทธาพระเจ้าเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้อยู่
ถ้าเป็นอย่างนั้นวัดทุกวัดในประเทศไทยก็ต้อง โทษนะต้องทำลายอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะถือว่าก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง
ยังไม่จำเป็นจะต้องทำลายอะไรตรงนี้อยู่ อันดับแรกเนี่ยให้เขา ศรัทธาคำสอนผู้เจ้าก่อน ตรงนั้นเนี่ยมันยังอีกไกล มันยังเป็นปลายเหตุ ต่อให้มีพระพุทธรูปเต็มประเทศ แต่ไม่มีคนศรัทธากราบไหว้มันก็ไม่มีผลอะไร หรือการศรัทธากราบไหว้นั้น เป็นการศรัทธากราบไหว้อย่างถูกต้อง สมมุติว่าถ้าโยมกราบพระพุทธรูป แล้วโยมคิดว่าพระพุทธรูปเนี่ยเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลอะไรให้โยมได้นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะจะเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากพระพุทธรูปบันดาล น้ำศักดิ์สิทธิ์บันดาลดวงดาวตัวเลขบันดาล ซึ่งโสดาบันต้องวางได้แค่โสดาบันก็ไม่ผ่านละ แต่ถ้าโยมกราบไหว้พระพุทธรูป ด้วยหมายว่าเราจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และลึกถึงคุณของพระศาสดา ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะโยมไม่ได้ยึดวัตถุนี้ว่าเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ไม่มี เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่เคยมาบัญญัติตรงนี้ สมมุติว่าไม่มีพระพุทธรูปเรากราบไหว้ไหมพระเจ้าบัญญัติการกราบการไหว้ จอมเทพเดินลงมาปราสาทท้าวสักกะเทวราช ไม่เห็นต้องมีพระพุทธรูปเลยท้าวสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศ มาตลีเทพบุตรลูกน้องท้าวสักกะ สงสัยว่าท้าวสักกะไหว้ใครเป็นจอมแห่งเทวดาแล้วยังไหว้ใครอีก ท้าวสักกะบอกว่าไหว้คฤหัสถ์ผู้มีศีลผู้มีจิตตั้งมั่น นะอุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมนักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ท้าวสักกะไหว้พระเสขะ เห็นไหมเสขะอริยบุคคลขั้นต้นเทวดาไหว้แล้ว โสดาบันขึ้นไปเนี่ย ท้าวสักกะไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า ผู้เจ้าเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ถึงเรื่องนี้ผู้เจ้าตรัสไว้เอง ดังนั้นการกราบการไหว้ยังมีอยู่ พระเดินไปในป่าเขาไม่ได้แบกพระพุทธรูปไปด้วย ไหว้อะไร เจตนา ท้าวสักกะก็ตั้งเจตนาไหว้ถึงบุคคลเหล่านี้ใช่ไหมแล้วประนมมือไหว้ไปทุกทิศ เราเดินไปในป่าในเขา เราก็กราบไหว้ ขณะที่เรากราบไหว้อีกคนมาเห็น ไหว้ต้นไม้เนี่ยเคารพนางไม้ละมั้งไม่ใช่ เจตนาโยม ดังนั้นตัวเจตนาเป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนั้นกำลังทำอะไร อย่างนี้ นั้นเรื่องพระอะไรนี่วางไว้ก่อน เรามา ยิงตรงที่คำสอนก่อนว่าเฮ้ยคำสอนต้องถูกต้องก่อนหลักการถูกต้อง จากนั้นแล้วเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆวางไปทีหลังเอง
ขออนุญาต